ต้มกบครับ กบลวกไว้แล้ว กบน้อยครับผม ต้มกบน้อย ใส่ใบมะขาม เดี๋ยวปิดหม้อไว้ ใส่ผักกะแยงนำ จักคราวครับ กด โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อจ่าเดือนนะครับ ตอนแลงๆ ครับผม มื้อนี้ได้ต้มกบนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม โอ้ ต้มกบแซ่บๆ กันนะครับ กบน้อยนะครับ ไปได้มาแต่ท่าด่าน โอ้โห บ่เทนะครับ ย่านไอ้ผักตกน้ำ นี่ครับ กบน้อยครับผม ต้มซดน้ำนะครับผม นี่เฮาก็ใส่สะระแหน่นะครับ เพื่อสิความหอม สุดยอดครับผม นี่แจ่วครับ มาแซ่บๆ กันเลยนะครับผม ตอน มาครับ ต้มกบแซ่บๆ นะครับผม โอ้ จ้ำแจ่วได้พี่น้อง กบน้อยนะครับ อู้ มุมตัวละคำเลยครับ เขาย่างเลยครับ แซ่บขนาดพี่น้อง บ่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม ฝนตก ช่วงพายุเข้าครับ กบน้อยพี่น้อง ยามนี่ยามใส่เบ็ดกบ ต้มเปื่อยๆ นะครับ ผมก็ใส่แบบบักขามอ่อนครับผม นี่ครับ ขาตุ้ย บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง ต้มใส่บักขาม ไอ้ใบบักขามอ่อนมันสินัวนะพี่น้อง ใส่หน่อตอนข่านะครับ ข่าอ่อนนำ ตำแจ่วพริกดิบเด้อครับ บ่เห็นให้เบิ่ง ขาตุ๋ยมันครับผม กินอยู่ในเฮือนครับผม มื้อนี้เพราะว่าฝนตก เสียงฝนปกแปกปกแปก ยังพอได้กินอยู่ครับ ได้กบ นี่ตัวน้อยครับผม ตัวละค่ำไหมเนี่ย กบ นี่ครับ โอ้ สุดยอดขนาด เนื้อสัตว์เลยพี่น้อง ฝนตกเอ้า โอ้ ฝนตกๆ มาขายหอมแดงครับ ซดน้ำฮะ บ่แห้งครับพี่น้อง เป็นการต้มสมุนไพรครับ นี่กบ กินเป็นตัวเลยพี่น้อง มันเปื่อยหลาย กบอ่อนอยู่พี่น้อง ป่นก็แซ่บเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่อยากมีเลยครับ กบนา เพราะว่ายาฆ่าหญ้าหลายแถวบ้านเฮา ที่ได้กินนี่คือกบนอกนะครับ กบมาจากเมืองลาว ไปซื้อมาครับ ขายบ่แพงหรอกครับ พอซื้อหากินกันได้อยู่ครับ กบทางฝั่งเพื่อนบ้านเฮา นี่ครับผม มาเลยครับ ไผต้องกินข้าวแลง ใส่ต้มกบจ่าเดือนนะครับ ส้มพอดีพี่น้อง กระดูกขาหลายอยู่ ตัวนี้ตัวน้อย น้อยแฮง สมกับว่ากบน้อย ตัวละคำแล้วคะแนนนี่ กระดูกอ่อน ยำละลายในปากพี่น้อง กบน้อย ตัวนี้แซ่บพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลครับ อาหารอีสาน ก็หากินได้อยู่ครับผม กบน้อย ป่นใส่น้ำส้มก็แซ่บเลยพี่น้อง ตัว ต้มเปื่อยเร็ว เอา สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนบ่หยังหลายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าเดือนด้วยครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กัน มื้อหน้าจ่าเดือนสิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับชมจ่าเดือน จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง พ้อกันในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนขอกล่าวคำว่า สำบายดีครับ